เห็นหน้าตาเหมือนคนขับรถส่งของแบบเนี้ยเคมีฟิสิกส์แคลคูลัสเนี่ย เต็มสี่ทุกเทอมนะครับ
แล้วมาส่งของทำไมอ่ะ
อืมก็ ปลอมตัวมาหารักแท้มั้ง
แล้วเจอไหม
อุ๊ย
ดีนะไม่ตกแตกซะก่อน
พี่ทัน
ทิชชู่เอ้า รันเข้าตัง
มากินข้าวกันอย่างนี้เองเหรอเนี่ย
เอาปลาเข้ามา
มากับมาก็
หมดเวลาเยี่ยมค่ะหมอไล่กลับบ้านหมดแล้ว แล้วนี่เดี๋ยวพี่ทันกลับไงคะเนี่ย
พี่ทันเขามีรถอยู่แล้วตัวเองจะกลับยังไง
กลับกับพี่ทัน
พี่ทันเขาจะให้นั่งรถไปด้วยหรือเปล่า
ขยิบตาทำไมเรา
ช่างมันเถอะไม่มีอะไรละ
ให้เขาตั้งกลับด้วยนะคะพี่ทันเดี๋ยวจอดส่งข้อตังตรงไหนก็ได้
เดี๋ยวพี่ไปส่งที่แหละไม่อ้อมหรอก คุณจอดรถไว้ชั้นไหนล่ะครับ
วันนี้ไม่ได้เอารถมาให้เพื่อนยืมรถไปรถนางเสีย
นั่นเหรอ แล้วคุณพักแถวไหนอะ
อืมคนละแถวกับคุณแล้วกัน ไม่เป็นไรหรอกขอบคุณนะ
คิดซะว่าเป็นการขอบคุณที่คุณช่วยผมเรื่องตัวเลขแล้วกันนะ
จะดีเหรอ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคิดราคาเท่าแอปที่คุณใช้เรียกรถก็ได้
ก็ได้ ขอบคุณนะ
ครับ
เห็นไหมบอกแล้ว
อยากกินไอติมอ่ะ
อะไรของแกเนี่ย ใช่ใช่ใช่สตรอเบอรี่ นี่ครับ
เขารอที่รถกันหมดแล้วเนี่ยอยู่ดีก็วิ่งหายมาเลย
ยี่สิบสองบาทค่ะ
อ๋อ พูดลอยๆเฉย
อะไร นี่ก็ไม่ได้ซื้อให้ซะหน่อย
แล้วแกกินสตรอเบอรี่เหรอ
หยิบผิด เมื่อกี้เลือกผิด
ปากแข็งนะเนี่ย ขอบคุณนะ
เดี๋ยวกันดิ
คุณลูกค้ายังไม่จ่ายตังค่ะ
โทษครับโทษครับ
คนที่จะพาความรักมาแทนความเหงา